คือไม่ผมไม่ได้แอบกดอะไรนะกูกดเริ่มเลยกันนะมึงรีบยิงเลย มันก่อน2 win
รีบกดไปไหนบอกแป๊บหนึ่ง
อ๋อเปล่าไม่เมื่อกี้มือพี่มันไปโดนมือไปโดนพอดีเลยเมื่อกี้โอ้ย โอ้ยโก้เอ้า
ไม่
โอเคครับคนดูก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องแสนดี Channel นะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมนั่งอยู่2คนนะครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะผมจะไปเกรียนเขาอีกแล้วนะวันนี้ก็ด้วยกันแต่ว่าวันนี้เกรียนด้วยกันไม่ใช่ว่าไปเกรียนสอนรามหรือไปใช้คำหยาบคายอะไรนะครับ คือวันเนี้ยผมจะเกรียนโดยการที่แบบว่า ไปท้ายโก้1-1แต่มีเดิมพันนะมีเดิมพันเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้เข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับอาจจะแบบว่าถ้าใครชนะหรือใครแพ้ก็ต้องแบบใครแพ้ก็ต้องโดนจ่าย 5,000 ใครชนะก็คือแบบว่าได้รับตังค์ 5,000 อะไรเงี้ยแต่ ผมไม่ใช่เป็นคนเล่นผมจะให้ไอบูมันเล่นเพราะว่าถ้าผมไป1-1ไก่โก้ยังไงผมก็แพ้โก้แน่นอนคือผมจะให้ไอบูเล่นแต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าคือเขาอยู่ในดิสกันหรือเปล่า <coughs> มาคุณดูนี่ไอโก้มาแล้วมั้งครับ <coughs> ฮัลโหลโก้
ไม่พี่
คือพี่ไม่อยากจะอะไรมากคือแบบจะท้า1-1แบบเดิมพันอะไรหน่อยได้ไหมพอดีก็ไปฝึกคือช่วงนี้พี่ฝึก skill play มาไอโก้เข้าใจปะ คือแบบช่วงนี้กำลังตึงเลยไงกำลังตึงเลยแบบกล้าหรือเปล่ากล้ารับแบบคำท้าอะไรอย่างนี้เปล่าแต่ว่ามีเดิมพันนะ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยโก้ไหวเปล่า
เอาเป็นตัวละ5,000หรือว่าเอาใครชนะ5,000
เฮ้ยเอาใครชนะ 5,000 พอถ้าตัว 5,000 มันแพงไปโก้กูไม่มีตังค์จ่ายนะกูจน ใช่สิใครจะไปเหมือนเสียโก้คุชชี่ล่ะ
โอ้ no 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 สร้างมาเลยครับ
ได้เดี๋ยวสร้างเลยเดี๋ยวสร้างเลยอย่าหาว่าไอ้บูเล่นให้อะไรหรือยังไงนะคือไอ้บูมันหลับไปแล้วเว้ย stream เสร็จปุ๊บคือมันหลับไปแล้วมันเหนื่อยจัดมันบอกพี่ผมขอนอนก่อนแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าแก๊งบีเฮดมาบ้านอะไรเงี้ยคือ setting ก็อย่างว่าเลยนะหลายมือหลายอะไรก็แบบมีคนเซตให้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แบบคมขึ้นอะไรเงี้ย ไอ้บูเดี๋ยวเองห้ามพูดนะห้ามแบบพอลาโดนยิงปุ๊บห้ามอุ้ยไออุ้ยไอด้วยนะเข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวไอ้บูเดี๋ยวมันจะสงสัยไงบอกว่าเดี๋ยวมันจะคิดว่าพี่เองเล่นให้ใช่ไหมโอเค มึงจะแพ้มันนะกูเสีย 5,000 นะไอ้นรก เฮ้ยมันเข้าห้องน้ำอยู่นี่หว่าทุกคน <laughs> กูกดเริ่มเลยกันนะ <laughs> อยู่ดีๆกูก็คิดแผนการชั่วร้ายมึงรีบยิงเลยนำมันก่อน2 win เอาก่อน คือไม่ผมไม่ได้แอบกดอะไรนะคือโก้เขาไปคือโก้มาจากห้องน้ำแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยคือผมไม่ได้แอบกดอะไรนะกูกดเริ่มเลยกันนะมึงรีบยิงเลย มันก่อน2 win วันนี้เรามาอยู่ในเว็บสุ่มสปินแซดนะครับทุกคนเว็บสปินที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้นะครับเว็บสปินแซดเขามีกิจกรรมต้อนรับลอยกระทงก็คือเติมเงิน200 บาทเราจะเติมสปินได้ในราคาลิงก์ละ5 บาทคือโคตรถูกถูกจริงๆเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมนะทุกคนให้เรา กดไปที่เชิญเพื่อนนะครับทุกคนแล้วกดปุ่มเชิญเพื่อนสีเขียวถ้าเราเล่นในโทรศัพท์มันจะมีให้ส่งไปหาเพื่อนให้เรากดส่งไปหาใครก็ได้นะครับคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นให้ก๊อปลิงก์จากตรงนี้แล้วไปใส่ในเว็บได้เลยนะครับทุกคนเลยแล้วก็กดเติมเราจะรอประมาณ15วินะครับทุกคนแล้วสปินก็จะเข้าตัวเราเลยนะครับทุกคนถ้าใครอยากเติมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยเว็บดีๆอย่างนี้หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะทุกคนต้องเว็บนี้เลยนะครับสปินแซด
อะไรแล้วรีบกดไปไหนอะ
อะไรนะ
รีบกดไปไหนบอกแป๊บหนึ่ง
อ๋อเปล่าไม่เมื่อกี้มือพี่มันไปโดนมือไปโดนพอดีเลยเมื่อกี้โอ้ย โอ้ยโก้เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายแล้ว
ต่อให้
ตายแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรต่อให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะแต่ว่าไม่รู้นะแต่ว่าถ้าคือแพ้ก็คือ 5,000 นะก็คือแบบ
จ่ายครับจ่าย
โอเค
อยู่แล้วครับจ่าย
โอเคโอเคโอเค พี่ตึงนะบอกก่อนนะช่วงเนี้ย <coughs> ใน stream ก็เห็นอยู่นี่ก็แบกแรงอยู่ก็แดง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 หน่อยอ่ะ ลากู โอ้ตายตายโอ้ ก่อพังโอ้ ก่อพัง โอ้โห
โอ้โหหัวแตกเฉยเลยไอ้ก็งงเลย
ไม้ก็แบบก็ต่อยบ้างก็ต่อย
ไม่เยอะอยู่แล้วครับ
มันจะได้เสมอวินวินกันทั้งคู่ไงก็ เท่ากันไงเอ้ตัง 5,000 เอาไปทำอะไรดีวะ ว่า 5,000 เอาไปทำอะไรดีวะ
ว้าย หัวแตกแล้วเหรอ
ไม่ก็ให้ไปก่อน2วินให้ไปก่อนไงให้ไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย เล่นบังเกอร์เหรอวะปืนก็มีไว้ยิง <laughs> เอ้า ตายแล้วเหรอ งงนะ อะไรเมื่อกี้กระโดดตั้งบังเกอร์แล้วอยู่ดีหัวแตกงงนะงั้นเพิ่มเป็น 10,000 อะ
หนู 5,000 พอใจเย็น
โอเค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 ได้ ถือว่าแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเอายังไงเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องกันไม่ต้องกินเลือดขูดเนื้อใช่ไหม ได้ตึงๆหน่อยเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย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 ก่อนจะแตกโอ้ยขอพันยาก่อนโอ้ยก่อนจะแตกโอ้ยก่อนจะแตกปืนอะไรครับเนี่ยแหลกจังเลยโอ้ย โอ้ยตึงว่ะเฮียตึงจัดเลยว่ะตึงจัดอะ ตึงจัดว่ะเฮีย K2J แม่งตึงเกิน
เอ้า กินข้าวอยู่หัวแตกแล้วเหรอ
อ๋อ มันก็มีพลาดกันบ้างไงอะ เฮ้ยมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างของเนี้ย
แพ้ก็แค่โอน
โอนอยู่แล้วครับคือผมโอนอยู่แล้วผมโอนอยู่แล้วแหละ คือผมโอนอยู่แล้ว
โอ้ยติด บักครับติดบัก
ติดบั๊กติดบั๊กโอเคเดี๋ยวผมซ่อมเกอร์ให้ครับ โอ้ย แดงแจ๋เลยนะ ไม่เห็นเหลืองเลยอ่ะ <laughs> ไม่เห็นเหลืองเลยนะงง อย่างว่าแหละคนเขามีตังจ่ายเนาะเขาก็เล่นชิวนั่งชิวของเขาได้แหละไอเราก็คือแบบต้องหาตังไง ก็แบบ 5,000 ก็คือมีค่าไง อะไรนะครับ เขาเรียกว่าไม่ เนี่ยอย่าชวนคุยดิเนี่ยพอชวนคุยก็ตายเลยเนี่ยโอ้ นี่ถ้าไม่ชวนคุยเมื่อกี้นะโหเม็ดเดียวล่ะออกจากฐานปุ๊บเม็ดเดียวเลย โอ้ยจะตายโอ้โหเกาะสามจะพังว่ะ อุ้ย
อุ้ย เกาะหลุดเลยอ่ะ
อุ้ยโทษมันก็ต้องมีบ้างนะของเนี่ย อุ๊ย
โอ้โหโอ้โห จุกกู
เมื่อกี้อะไรวะน่ะไม่เมื่อกี้มันแบบมันผิดพลาดโก้ไอ้
เลยนะเมื่อกี้น่าจะแดง
แดงไม่แดงไม่มันแดง3 เม็ดแล้วมันติดเหลืองแค่เม็ดเดียวเองเมื่อกี้ มันติดเหลืองแค่เม็ดเดียวเอง เฮ้ยไม่ช็อตเมื่อกี้คือแบบไอ้นี่อยู่ติดแดงอยู่แดง3 เม็ดเหลืองเม็ดเดียว
Trapped in my mind.
หลอนนะเฮ้ยโอ้ย ว้า แดงแจ๋เลย โก้แบบพี่ขอแบบตึงๆหน่อยแล้วแบบว่าน้องชายเองเหมือนเป็นชิวไปอ่ะ
ก็ซื้ออยู่เดี๋ยวก็คนเพิ่งตื่นกินข้าวไปเรื่อยๆไปเรื่อยเนี่ย
เฮ้ย
เอาจริงทำไม
เฮ้ย พี่ไม่ได้แอบตัวนะเอาจริงอะคือเมื่อกี้มันแดงอยู่แต่ว่ามันแดงไม่สุดไงมันติดเหลืองมาเม็ดเดียวมันก็เลยขึ้นสังหาร ว้า ไอแสนดีหล่อจะเอ้ย เต้นด้วยนะ ว้า เอ้ยจะได้ตังกินหนมชิวๆเอ้ยเดี๋ยวอีก10 วิกว่าจะออกจากฐานขอเตรียมมันเลขบัญชีรอเลยละกัน อุ้ย ตัว2 เม็ดทำไมไม่แดงเถือกวะ
Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not.
ว้า ไม่เบี้ยวนะไม่เบี้ยวนะบอกก่อนนะ
ไม่เบี้ยวอยู่แล้วครับ
โอเคครับได้ครับ
Fine, still trapped in my mind. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I died.
ปัง โอ้โห
อ๋อเปล่าเปล่าระยะประชิดไงระยะประชิดมันก็ต้องมีบ้างโก้
บอกแบบจะพังแล้วนะจากกงเนี่ย
You pollute me with your lies.
มันมีบ้างของงี้ วิสุดท้ายว่ะตึงเกินว่ะ ตึงกันจัดอ่ะ
Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. They've been in my mind for days.
ว้าทำไมวินสุดท้ายแล้วมันตึงจัง <laughs> ว้า ทำไมตึงกันจัง
มาดิมา 5,000 โอน
ฮัลโหลโก้อะไรนะ เอ้าไอ้โก้เหรอ อยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวว้า โก้ไม่อยู่ ว้าเรียกอยู่ตั้งนานแล้วโก้ไม่อยู่ ว้าจบแล้วว่าจะโอนตังซะหน่อย ว้าจบเลย
You pollute me with your lies.
งั้นเอาเป็นว่า กูไปเลยไปเลย
Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
ก็มันไม่ตอบอ่ะมันไม่ ตอบเองก็ไม่รู้จะโอน ตอนแรกจะโอนแล้วนะ
Feel trapped in my mind, I can't
ไม่ตอบเองนะก็ช่วยไม่ได้นะก็เอาเป็น
escape even if I try to.
ว่าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับคือผมจะโอนแล้วนะแต่ผมเรียกตั้งนานแล้วหูก็เปิดไม่ได้ปิดไมค์ไม่ได้ปิดหูอะไรนะแต่ไม่ตอบงง มันโทรมาว่ะ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหลครับ
มาดิครับ
ได้เอาได้ครับเมื่อกี้ไม่เห็นเรียกแล้วไม่ตอบไงครับก็แบบเรียก
ครับพี่เตะปลั๊กคอม
อะไรนะครับ
พี่เตะปลั๊กคอมครับเดี๋ยวส่งเลขบัญชีเลยครับสลิป
อ๋ อได้ครับได้ ครับพี่ได้ครับได้ครับ
นะครับเสียงเป็นไรเนี่ยแปลกๆวะเนี่ยแปลกๆเป็นไรวะเนี่ย
ฮะ เปล่าไม่เปล่าแปลกอะไรมันอย่างไม่แปลก อ๋อโอนแล้วครับโอนแล้วครับ
สลิป
อ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวผมส่งให้เลยครับพี่ ผมโอนแล้วครับ
โอเคโอเคโอเคอย่างนี้พอได้เริ่ม
โอเคครับพี่โอเคครับได้ครับผม
แก้มือก็ได้
เอ้ยไม่แก้ดีกว่าครับพี่เดี๋ยวผมขอตัวดีกว่าครับพี่เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับโอเคครับพี่โอเคครับไอโบกูเสีย 5,000 เลยแม่ง เฮ้ยตอนแรกกูว่าจะชิ่งอยู่แล้วสักพักนึงโทรมาตามไอเราก็ไม่อยากเบี้ยวไงว่าจะเกรียนบิดซะหน่อยแต่ก็ไม่อยากเบี้ยวไงอยากให้น้องๆอะไรเงี้ยก็ เอาเป็นว่าก็ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกผมด้วยนะครับผมนะ บูก็ทำช่องอยู่ชื่อช่องชื่อว่าอะไร
บูเอฟ
บูเอฟนะครับก็ฝากไปกดติดตามน้องด้วยนะครับน้องมันอาจจะไม่ค่อยลงคลิปบ่อยเท่าไหร่นะครับก็ไงก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย